สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้นะคะจะพาท่านผู้ชม ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะไปดูว่าต้นไม้อะไรที่คนวันอาทิตย์สมควรที่จะปลูกนะคะ ก่อนอื่นนะคะเรามารู้จักคนวันอาทิตย์ก่อนนะคะ ซึ่งโดยรวมนะคะคนวันอาทิตย์นะคะจะเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น มีความทะเยอทะยานสูงนะคะไม่รู้จะตรงกับใครบ้างนะคะ เป็นลักษณะโดยรวมของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะช่วงในวัยเด็กนะคะจะไม่ค่อยสุขสบายสักเท่าไหร่นะคะแต่ถ้าโตขึ้นนะคะ จะมีฐานะดีขึ้นค่ะเป็นคนใจกว้างชอบช่วยเหลือผู้ที่ด้อยกว่านะคะ จึงเป็นจุดที่ว่า ควรระวังในเรื่องใช้จ่ายนะคะนอกจากนี้ยังเป็นคนที่จิตใจ รักเพื่อนฝูงนะคะ แต่จะทำคนไม่ค่อยขึ้นค่ะ นะคะจะไม่ค่อยได้รับความจริงใจตอบแทน ก็ค่อนข้างจะเป็นคนเจ้าชู้นะคะแต่ก็เวลารักใครแล้วรักจริงค่ะ ชอบท่องเที่ยวนะคะ ก็ต้องระวังในเรื่องความใจร้อนแล้วก็เชื่อคนง่ายนะคะ เป็นคนที่มีลักษณะเป็นคนหน้าใหญ่ใจโตด้วยค่ะ เพราะอาจจะสร้างศัตรูโดยไม่รู้ตัวค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นเราจึงจะหาต้นไม้ที่ควรปลูก ที่เหมาะสมกับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ต้นไม้และดอกไม้ที่ควรปลูกนะคะต้องเป็นดอกไม้ที่มีสีเหลืองหรือสีส้มก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นสีที่ถูกโฉลกนะคะแล้วก็จะช่วยเสริมสิริมงคลให้แก่คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีต้นอะไรบ้างนะคะ ค่ะ ต้นไม้ที่คนวันอาทิตย์สมควรที่จะปลูกนะคะอันดับแรกเลยนะคะต้นโกศลค่ะ นะคะเพราะว่าต้นโกศลนั้นมีสีเหลืองเด่นชัดมากเลยนะคะ เป็นต้นไม้มงคลค่ะ ความสวยความงามของเขานะคะก็ขึ้นอยู่แต่ละสายพันธุ์นะคะ แต่ส่วนใหญ่ทุกสายพันธุ์จะมีสีเหลืองปนอยู่ด้วยค่ะนะคะมองแล้วยิ่งสวยงามค่ะ เป็นต้นไม้ที่คนนิยมปลูกกันมากๆเลยนะคะอีกชนิดหนึ่งค่ะ เพราะมีความเชื่อกันว่าการที่เราปลูกต้นโกศลนะคะจะช่วยคุ้มครองบ้านเรือนของเราให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขค่ะ เป็นไม้พุ่มขนาดย่อม ความสูงประมาณ สามถึงห้า เมตรนะคะ ดอกของเขาจะเป็นสีขาว เป็นพวงห้อยลงมานะคะ วันที่ดีในการปลูกต้นโกสนก็คือวันอังคาร และให้เราปลูกในทางทิศตะวันออกของบ้านค่ะ ถ้าคนวันอาทิตย์ปลูกต้นโกสนนะคะ จะให้ความหมายยิ่งคุ้มครองบ้านเรือนให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขนะคะ สอง ต้นโป๊ยเซียน คนวันอาทิตย์ต้องปลูก ต้นโป๊ยเซียนที่มีดอกสีเหลืองและสีส้มค่ะ ซึ่งต้นโป๊ยเซียนนะคะ เชื่อกันว่าเป็นต้นไม้แห่งเทพค่ะ ที่ช่วยคุ้มครองคนในบ้านให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขนะคะ ถ้านำมาปลูกนะคะ จะมีแต่ความมั่งคั่ง ถ้าออกดอกแปดดอกนะคะ ก็จะทำให้มีเงินทองไหลมาเทมา มีใช้ไม่ขาดมือเลยค่ะนะคะ ก็ขยายพันธุ์ด้วยการปักชำกิ่งตอนกิ่งนะคะ หรือเพาะเมล็ดก็ได้นะคะ ถ้าคนวันอาทิตย์ปลูกโป๊ยเซียนนะคะ สีเหลืองหรือสีส้มนะคะ ก็จะนำโชคลาภเข้ามาหาค่ะ สาม ต้นกุหลาบนะคะ ต้นกุหลาบคนวันอาทิตย์ ต้องปลูกนะคะ แต่ว่าต้องเป็นสีเหลืองนะคะ ต้นกุหลาบต้องเป็นสีเหลือง พอดีไม่มีสีเหลืองให้ท่านผู้ชมได้ชื่นชมกันนะคะ ก็ชมสีชมพูไปก่อนนะคะ ก็ให้เข้าใจว่าเป็นต้นกุหลาบนะคะ ที่คนวันอาทิตย์ต้องปลูกค่ะ แต่ต้องเป็นสีเหลืองค่ะ กุหลาบเป็นไม้พุ่มขนาดเล็กค่ะ แล้วก็มีหนามนะคะ ลำต้นเป็นสีเขียวค่ะ ก็นิยมปลูกกันมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะคะ ก็ได้นำมาผสมพันธุ์ขยายพันธุ์จนเป็นพันธุ์ต่างๆมากมายเลยนะคะ ที่เราได้เห็นกันค่ะ กุหลาบถือเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักและความโรแมนติกค่ะ และก็มักจะมีผู้เปรียบเทียบนะคะ ความงามของผู้หญิงเรานะคะ เป็นเสมือนดอกกุหลาบด้วยค่ะ ค่ะ ก็คนวันอาทิตย์นะคะ หากเราปลูกกุหลาบสีเหลืองนะคะ ปลูกไว้จะเกิดความสง่าภาคภูมิค่ะ สี่คือต้นคูณหรือต้นราชพฤกษ์ค่ะ ส่งเสริมให้ชีวิตคนในบ้านเจริญก้าวหน้าและรุ่งเรือง ให้เป็นทวีคูณ เสริมบารมีเกียรติยศ และชื่อเสียงด้วยค่ะ การขยายพันธุ์ก็โดยการเพาะเมล็ดนะคะ ชอบแสงแดดจัด น้ำไม่ต้องมากนะคะ ของเขาจะเป็นสีเหลืองเป็นพวงระย้านะคะ ถ้าคนวันอาทิตย์ปลูกก็จะให้ความหมายดีๆค่ะ จะทำให้บ้านดูสดใส และเสริมให้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีค่ะ ค่ะที่ได้กล่าวมานะคะ ก็เป็นต้นไม้ดอกไม้ที่เป็นมงคลเหมาะแก่คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ที่เหมาะสมที่จะนำมาปลูก เสริมโงเห้งเสริมความเป็นสิริมงคลให้แก่ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ค่ะก็จะช่วยปรับสภาพทางด้านจิตใจของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ด้วยนะคะ ที่มีความใจร้อนนะคะ ให้มีจิตใจที่สงบร่มเย็นขึ้นนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคดีทุกๆคนนะคะ ฝากติดตามช่องให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะสำหรับดอกไม้หรือไม้มงคลที่เหมาะกับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะ